ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวนะครับเนาะในส่วนของซุดทรชนนะครับว่าจะหมดเพชรเท่าไหร่แล้วก็จะมีการแจกเพชรในคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรแบบฟรีๆในคลิปนี้มีแน่นอน 100% นะครับเพราะว่าหลายคนขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับเนาะว่าเมื่อไหร่พี่จะแจกเพชรนะครับเมื่อไหร่พี่จะเอาเพชรมาแจกบ้างนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้มีการแจกเพชรแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนเพชรแบบฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้กิจกรรมใหม่ๆนะครับหรือว่าอยากรู้ซุดทรชนนะครับว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับคลิปนี้นะครับทุกคนมีคำตอบแน่นอนนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็คือถ้าเข้ามาแล้วอยากได้อะไรให้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของใหม่ๆนะครับทุกคนก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็คือแบบว่าสุดทรชนนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับหลายคนถามมาว่าหมดเพชรเท่าไหร่ถ้าสุ่มไปนะครับเนาะก็คือตอนนี้ในเซิร์ฟไทยยังสุ่มไม่ได้นะครับแต่มีคลิปจากต่างประเทศนะครับก็เรียกได้ว่า มีคลิปนะครับเนาะการสุ่มแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าหมดไปนะครับเนาะก็คือไม่เยอะเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาจะสุ่มหมดเท่าไหร่นะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าอีก1วันเท่านั้นนะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุ่มไปได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าออกนะครับเนาะไม่เยอะนะครับทุกคนเรียกได้ว่าหมดเพชรไม่เยอะเลยนะครับเนาะและได้โทเค็นโคตรคุ้มนะครับเนาะนี่เลยนะครับตอนนี้เราก็ได้มานะครับเนาะ36นะครับเนาะก็เรียกได้ว่า440เพชรแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถามว่าหมดเยอะไหมนะครับเนาะสำหรับพี่พี่คิดว่าไม่หมดเยอะเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะมีการันตีทุกๆ250 ครั้งนะครับเนาะเราจะได้เลยนะครับโดยที่แบบว่าจะได้แบบว่าการันตีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับเนาะก็สุ่มไปแบบเรื่อยๆเลยนะครับเนาะเก็บการันตีไปด้วยแล้วก็เก็บโทเค็นไปด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ได้80แล้วนะครับแต่โทเค็นนะครับก็เรียกได้ว่าได้มานะครับเยอะอยู่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับได้มา242โทเค็นแล้วนะครับสำหรับโทเค็นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถนะครับเนาะสุ่มได้เลยนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้นะครับให้เราแลกนะครับก็จะมีแบบนี้เลยนะครับก็มีชุดอื่นด้วยนะครับที่แบบว่า เราสามารถแลกได้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสามารถแลกได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเนาะก็คือ ถ้าเราได้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหมดไป 1,940 เพชรนะครับเนาะก็ถามว่าได้นะครับเนาะออกง่ายไหมนะครับไม่เป็นแบบนี้ทุกคนแน่นอนนะครับก็คือคนนี้เขาโชคดีนะครับเรียกได้ว่าหมดไป 1,940 เพชรเท่านั้นนะครับในการสุ่มนะครับก็ถ้าตีเป็นแบบว่าเงินนะครับเนาะก็ประมาณ300 บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็ถือว่าโคตรจะถูกเลยนะครับเนาะก็ประมาณ300 บาทนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะที่จริงนะครับก็คือแบบว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมเพิ่มเติมด้วยนะครับที่แบบว่า จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่ารีวิวกิจกรรมโทรโซนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ1เลยนะครับได้ทั้งการันตีนะครับ2เลยนะครับเนาะก็คือได้ทั้งโทเค็นไปแลกนะครับทุกคนก็อีก1วันเจอกันแน่นอนสำหรับกิจกรรมตัวนี้อยู่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับส่วนนี่เลยนะครับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดนักบอลนะครับที่แบบว่าโคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสุดจัดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนเท่มากนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดนักบอลตัวใหม่นะครับที่แบบว่าการสุ่มหลายคนถามมาว่าหมดเท่าไหร่นะครับประมาณ 2,000 เพชรนั่นแหละนะครับเนาะก็ไม่ได้หมดเยอะอะไรนะครับเนาะก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะเป็นชุดนักบอลตัวใหม่นะครับทุกคนก็พี่สุ่มไปประมาณ 30 ทีนะครับเนาะก็น่าจะแบบว่าได้เยอะอยู่นะครับเนาะสำหรับโทเค็นนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มต่อนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็10 ครั้งต่อ 60 เพชรนะครับก็เท่ากับว่าครั้งละ 6 เพชรเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเราจะได้โทเค็นประมาณนี้นะครับเพื่อสะสมแล้วก็ไปแลกชุดได้เลยนะครับนี่เลยนะครับชุดนะครับก็อยู่ที่ 239 นะครับสำหรับพี่พี่คิดว่าไม่แพงเลยนะครับเนาะโคตรจะถูกเลยด้วยซ้ำนะครับเนาะก็ได้ครบเซตเลยนะครับทุกคนได้เป็นชุดนักบอลเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับโคตรเท่นะครับทุกคนก็ถือว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็จะมีให้เราสุ่มนะครับในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆนะครับทุกคนและวันนี้อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าจะมีการแจกเพชรด้วยนะครับถ้าคนไหนอยากได้เพชรนะครับก็ ต้องดูคลิปนี้นะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีการแจกเพชรให้แบบฟรีๆนะครับเพราะว่าไม่ได้แจกนานพอสมควรแล้วนะครับก็เลยแบบว่าอยู่ดีๆนึกอยากแจกขึ้นมาในคลิปนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะแจกเพชรให้แล้วกันนะครับถ้าอยากได้เพชรนะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนเพชรนะครับพี่จะแจกแบบไหนอะไรไงนะครับก็คือ จะแจกเป็นทางด้านของเลขบัตร Garena นะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้บัตร Garena นะครับเนาะก็เอาไปได้เลยนะครับทุกคนเอาไปเติมเอาไปใส่นะครับเนาะก็จะได้แน่นอน 100% นะครับแต่ก่อนอื่นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นเลขบัตร Garena ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ขึ้นเลขบัตร Garena ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของบัตร Garena นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะก็คือตอนนี้พี่แจกบัตร Garena ไปแล้วนะครับมูลค่า300 บาทนะครับเนาะหรือว่าประมาณ 1,060 เพชรนะครับทุกคนก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้มีเล็กน้อยๆนะครับเนาะแต่ก็แจกให้แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ต้องฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีคลิปดีๆนะครับเนาะเราก็มีคลิปเด็ดๆนะครับมาให้ทุกคนได้รับชมได้ดูกันแน่นอนนะครับแต่คลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย